สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้คุณยายก็สิมาตำกะปิไว้กินตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะว่างๆตอนนี้ หลังจากที่ไปลกหญ้าลกยูกลับมาให้ ตำกะปิกินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเหลือข้าวเที่ยงก็เลยสิตำกะปิคิดอยากกินตำกะปินี่ค่ะพี่น้องกะปิ บักพริกบักพริกใส่บ่หลายเลยค่ะพี่น้องบักเขือพวงก็บ่มีเด้อพี่น้องน้ำตาลปี๊บก็บ่มีบักเขือพวงต้องใส่บักเขือนี่แทนน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะพี่น้อง เอาแบบหาง่ายๆเลยนะครับพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันค่ะว่า ยายสิตำกะปิแซ่บบ่ค่ะพี่น้องฝีมือยายค่ะ ใส่ชูรสใส่ชูรสนิดนึงค่ะพี่น้อง บ่หลายค่ะพี่น้องชูรสนิดเดียว ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่ยายขาดชูรสบ่ได้ค่ะพี่น้อง ใส่น้ำอุ่นค่ะพี่น้อง น้ำกินกาแฟน้ำอุ่นๆ เพราะว่า เฮ็ดข้นหลายมันก็ ยายบ่มักข้น ตำกะปิลวกกิน ตำกะปิกินกับลวกไอ้ ผักบุ้ง อ่อนๆพี่น้องผักบุ้งนาพี่น้อง มักเปรี้ยวหน่อยนึง มักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวสามสี่ลูก แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มี เรียบร้อยแล้วจ้า